ตัวละครตัวใหม่อย่างท่านผู้นั้นกำลังจะกลายเป็นลาสบอสตัวจริงแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนถ้าไม่นับพี่ไซตามะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เรามาพูดคุยกันครับจากการเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็จริงแต่กลายเป็นสายฮาในต้นฉบับแต่ในฉบับภาพสวยนั้นมาแบบจริงจังเลยครับเรียกได้ว่ามาแบบเป็นตัวตึงตึงมือของแท้และการออกแบบรูปร่างหน้าตาของท่านผู้นั้นที่แปลกตาไปเลยวันนี้ก็มาพูดคุยเช่นเดียวกันสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ เอ อาร์ Sport เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปตุ้มร่วมกันไปกันเลย หลังจากมีฉบับแก้ไขใหม่แล้วก็ตัวของท่านผู้นั้นเองมีการทักทายเพื่อนเก่าอย่างบาสด้วยการโจมตีสมาคมฮีโร่นะครับถ้าหากไม่มีบาสอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรียกได้เลยว่าสมาคมฮีโร่อาจจะพังบ้านใหม่ของไซตามะอาจจะตุยไปอีกรอบหนึ่งนะตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเป็นห่วงท่านผู้นั้นนั่นแหละไม่ได้เป็นห่วงไซตามะเลยเดี๋ยวไอหัวโล้นๆหัวเหม่งๆนั้นขี้หงุดหงิดซะด้วยเดี๋ยวเขาจะโกรธอีกนะตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับที่บาสอยู่ตรงนั้นนะนะบาสก็เลยช่วยเอาไว้ได้ครับพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะมันพูดมาแบบงงๆนะช่วยสมาคมฮีโร่หรือช่วยท่านผู้นั้นผมก็บอกไว้เลยว่าช่วยทั้งสองอย่างนั่นแหละถ้าหากเรื่องไหนครับที่ทำให้ไซตามะหัวเหม่งๆเปล่งประกายของพวกเรานั้นโกรธตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงครับกลัวจบเร็วแต่ด้วยเหตุผลที่บาสช่วยสมาคมฮีโร่เอาไว้บ้านของไซตามะยังไม่พังไซตามะก็ยังไม่โกรธเพราะฉะนั้นท่านผู้นั้นอาจจะไม่โดนตูบเดียวจบนะยังไม่จบเร็วแน่นอนเพื่อนๆสบายใจได้นี่มันเป็นการ์ตูนที่ต้องลุ้นไว้ให้พระเอกมันหงุดหงิดมากมายนะไม่งั้นเนี่ยตัดจบเร็วครับนี่ผมลุ้นมาหลายตัวแล้วนะว่าอย่าเพิ่งเจอไซตามะนะตัวเก่งๆโหดๆเนี่ยให้ไปเจอตัวอื่นก่อนแล้วค่อยมาเจอพี่ไซตามะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตัวนี้มันเป็นบั๊กมันสามารถตัดจบใครก็ได้อะนะเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่สามารถตัดจบได้เหมือนกันนั่นก็คือคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรไปคุยกันต่อในเรื่องของท่านผู้นั้นครับเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับไซตามะกับคิงเท่าไหร่นะท่านผู้นั้นเนี่ยเรารู้ถึงพลังของเขาแล้วครับว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ว่าที่ไปที่มาเนี่ยมันมาจากคำบอกเล่าของบาสครับเมื่อในครั้งหนึ่งในจังหวะที่ไซตามะต่อยกาโร่พลังที่กาโร่ได้รับมาจากพระเจ้านั้นมันรั่วไหลออกไปครับและพลังนี้มันก็รั่วออกไปเหมือนจะกลับคืนไปที่ตัวของพระเจ้าแต่มันไม่ใช่แบบนั้นมีบางสิ่งบางอย่างเปิดประตูมิติออกมาและสูบพลังนั้นไปแทบทั้งหมดเรียกได้เลยว่าทั้งหมดก็เป็นไปได้ครับ ตัวของบาสเองก็เห็นเหตุการณ์และก็ได้เจอกับไวท์หรือเพื่อนเก่าของเขานั่นเองครับที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของท่านผู้นั้นหรือเดสแมนตัวของบาสเองพยายามเข้าไปขัดขวางแบบเต็มที่เลยแต่ก็ดูเหมือนว่ามันช้าเกินไปแล้วตัวของท่านผู้นั้นก็สูบพลังที่ได้มาจากกาโร่ทั้งหมดแล้วถึงแม้ว่าบาสจะทำการโจมตีใส่ก็ตามครับแต่การโจมตีที่รุนแรงของบาสที่เป็นเบอร์หนึ่งของสมาคมฮีโร่ก็ไม่สามารถทำอะไรท่านผู้นั้นได้เลยท่านผู้นั้นเนี่ยยังดูชิวๆนะครับจับดาบในตำนานทั้งสองข้างออกมาแล้วก็ตวัดออกไปทำลายหมัดปืนใหญ่มิติของบาสได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของท่านผู้นั้นร่างสมบูรณ์คอสมิกรูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะแตกต่างไปจากต้นฉบับของอาจารย์วันที่วาดเอาไว้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าในฉบับของอาจารย์วันมันดูน่ากลัวกว่าแต่ในฉบับภาพสวยเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาออกไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการเชื่อมโยงของท่านผู้นั้นตอนที่เป็นมนุษย์อยู่นะครับตอนที่เป็นไวท์หรือเพื่อนของบาสเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว วี ที่ติดอยู่บนหน้าผากนะครับพอท่านผู้นั้นเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ประหลาดร่างคอสมิกเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ตัว วี ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเขานั่นแหละครับนั่นคือ Voice ส่วนลักษณะอื่นๆเนี่ยก็ตามภาพเลยครับก็จะคล้ายๆลิงนะผมมองเหมือนลิงด้วยซ้ำไปร่างกายของท่านผู้นั้นเนี่ยไม่ได้มาแบบสู้ผอมนะฮะมาแบบกำยำเลยแล้วก็ทักษะการต่อสู้ของท่านผู้นั้นเนี่ยมีอยู่แล้วทักษะกระบวนท่านินจารวมไปถึงพละกำลังที่ได้มาด้วยน่าจะเก่งพอดูครับความเร็วของท่านผู้นั้นไม่ต้องพูดถึงเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์นินจาอยู่แล้วคราวนี้มาวิเคราะห์ความสามารถของท่านผู้นั้นครับในตอนนี้แข็งแกร่งขนาดไหนแข็งแกร่งกว่ากาโร่หรือเปล่ามาพูดถึงความสามารถก่อนก่อนหน้านี้ที่ต่อสู้กับบาสและสลบสลายไปสิบห้าปีตอนนั้นก็ได้รับพลังมาจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าแล้วนะครับตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าตัวของพระเจ้าดึงกลับออกไปหรือเปล่าแต่พอฟื้นคืนตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็ได้รับพลังจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการสูบพลังจากตัวของกาโร่ทั้งหมดเลยถ้าจะบอกว่าท่านผู้นั้นได้พลังมาจากกาโร่ก็ไม่ผิดนะแต่มันคือพลังคอสมิกตัวของกาโร่มีพลังเท่าไหร่หายไปเท่าไหร่ครับตอนนี้มาสู่ท่านผู้นั้นแล้วเงื่อนไขในความเก่งนะครับตรงนี้ตัวของบาสเองก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าหากคนคนนั้นได้รับพลังไปจะเก่งมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับทักษะเดิมด้วยนะฮะมาเทียบกับทักษะเดิมของตัวของกาโร่กับท่านผู้นั้นกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันตรงนี้ก็อธิบายยากเหลือเกินครับตัวของท่านผู้นั้นเนี่ยเป็นนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นผู้ที่รู้เคล็ดลับวิชาระดับสูงนินจาในตำนานส่วนในตอนของกาโร่ที่ได้รับพลังมาก็แข็งแกร่งไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับในตอนที่รับพลังมาจริงๆเนี่ยเป็นมนุษย์ประหลาดกาโร่ร่างสามแล้วตอนที่สู้กับไซตามะแล้วสู้ไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่ถ้าจะพูดตามความจริงเลยมนุษย์ประหลาดกาโร่ร่างหนึ่งก็สามารถจัดการกับฮีโร่คลาส เอส ได้ทั้งหมดแล้วนั่นมันหมายความว่ากาโร่ในตอนที่รับพลังมาเนี่ยมันสุดแล้วนะมันสุดยอดแล้วนะส่วนตัวของท่านผู้นั้นที่ได้รับพลังมามันก็สุดยอดเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆต้องไปเทียบอีกรอบหนึ่งว่าตัวของท่านผู้นั้นกับมนุษย์ประหลาดกาโร่ร่างสามใครเก่งกว่ากันตรงนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับอีกเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือด้านทักษะทักษะในตัวของกาโร่ที่มีก็คือหมัดสายน้ำทลายหินและรวมไปถึงหมัดสายลมตัดเหล็กและรวมไปถึงกระบวนท่าของกาโร่ที่สามารถก๊อปปี้คนอื่นได้พอเป็นร่างของพระเจ้าก็สามารถก๊อปปี้ได้เร็วขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นหมัดของพี่ไซตามะแต่การก๊อปปี้ก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับว่ามันไม่ใช่ของแท้ มันอาจจะสมบูรณ์แบบหรืออาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่ามันไม่เท่ากับของจริงอ่ะเพื่อนๆอารมณ์ประมาณนั้นแหละก๊อปปี้แต่ตัวของท่านผู้นั้นมีมากมายกว่านั้นครับนั่นก็คือกระบวนท่านินจาแทบจะทั้งหมดในโลกใบนี้และรวมไปถึงความเก่งกาจในด้านของทักษะความเร็วด้วยทักษะในการใช้อาวุธด้วยคือสุดจัดทุกด้านเลยพอได้รับพลังมาจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะใช้มันเป็นประโยชน์มากกว่ากาโร่ด้วยซ้ำไปครับเพราะพลังที่ได้ไปเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆกับเป็นสาย support นะครับถ้าหากคนนั้นเก่งอยู่แล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นไปอีกถ้าหากคนนั้นมีกระบวนท่าหรือมีจินตนาการมากพอเนี่ยมันก็สามารถ support ให้คนคนนั้นแข็งแกร่งขึ้นไประดับสูงเลยทีเดียวอย่างที่แน่ๆเนี่ยได้พลังมาแน่นอนครับอย่างที่แน่ๆเนี่ยได้ความเร็วเพิ่มแน่นอนและความเร็วและพลังเหล่านั้นก็เป็นระดับ cosmic ที่มันเหนือโลกใบนี้ไปแล้วครับและผมก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าท่านผู้นั้นหรือเดสแมนร่าง cosmic คือ last boss ตัวที่สามแน่นอนครับตัวแรกมันเก่งเวอร์วังอลังการตัวที่สองก็เก่งเวอร์วังครับตัวที่สามมันต้องเก่งขึ้นไปอีกสิในส่วนนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากการวิเคราะห์ส่วนตัวอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยต่างคนต่างความคิดครับแต่เรามาพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลแล้วก็วิเคราะห์ในฉบับของตัวเองและเพื่อนๆคิดเห็นตรงกันกับผมหรือไม่ว่าในศึกหมู่บ้านนินจาเนี่ยมี last boss แล้วนะนั่นก็คือท่านผู้นั้นร่าง cosmic นี่แหละและเป็น last boss ตัวที่สามถ้าคิดเหมือนกันก็พิมพ์คำว่าสามแล้วกันนะเพื่อนๆผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่ตัวของท่านผู้นั้นจะโลดแล่นในฉบับภาพสวยขออย่างเดียวอย่าตัดจบเหมือนต้นฉบับแล้วกันนะครับอันนั้นมันง่ายเกินเก่งเหลือเกินเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โดนพี่ไซตามะตัดจบก็หวังว่าท่านผู้นั้นเนี่ยอาจจะได้ต่อสู้กับบาสก่อนอาจจะได้โชว์ก่อนนะถึงบาสจะแพ้ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วค่อยมาเจอกับพี่ไซตามะทีหลังแล้วกันส่วนในคลิปนี้ก็ขอพูดคุยเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัวของท่านผู้นั้นร่าง cosmic ชอบตัวละครตัวนี้หรือไม่ชอบการออกแบบรูปแบบใหม่ของท่านผู้นั้นหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะและใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่เอ อาร์สปอร์ตรักทุกคนแล้วมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย